พระเอกชื่อดังเปิดใจ แพลนอยากเบียดก่อนบวชโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับกอล์ฟ-อนุวัฒน์ชูเชิดรัตนา โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขา ทั้งจอแก้ว โซเชียลและอีเวนต์ต่างๆมากมาย งานปังแฟนคลับแน่นขนาดนี้สำหรับเรื่องความรักก็รุ่งเช่นกัน ที่มั่นกับแฟนสาวนอกวงการไปแล้ว คูณปิยวดี หนุ่มกอล์ฟเคลียร์ชัดเรื่องงานมั่น แพลนงานแต่งสำหรับเรื่องงานบวชล่าสุดหนุ่มกอล์ฟได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่า หลังจากนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าไม่มีละครเข้ามา ก็ยังดูอยู่ครับ แต่ยังไงก็น่าจะปีนี้แน่นอน เพราะเราตั้งใจมานาน และรับปากกับป๊ากับแม่ และหลายๆคนที่เรานับถือเป็นแม่เราจริงๆ เรารับปากท่านไว้ ก็เลยถือโอกาสด้วยอายุด้วยเวลาด้วยสภาพจิตใจที่เราอยากบวชจริงๆ แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยอยากบวชเลย แต่ตอนนี้อยากบวชแต่ก่อนยังไม่รู้สึก แต่ตอนนี้เรารู้สึกแล้วว่าอยากจะบวชจริงๆ อยากบวชจากใจ เวลาบวชเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่จริงๆ ได้เรียนรู้ธรรมะ ได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาจริงๆ อยากจะปฏิบัติจริงๆ ให้มันเกิดกับตัวเอง และครอบครัวเรา ระยะเวลาในการบวชแพลนไว้สักสองอาทิตย์ ถามจะบวชก่อนเบียดหรือเบียดก่อนบวช น่าจะต้องเบียดก่อนบวช แต่มุมมองผมคือยังไงก็ได้ มันไม่มีการตายตัวแล้วครับ บางคนบวชตอนมีลูกแล้ว และยังบวชอีกหลายๆครั้งได้เลยผมว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกและความพร้อมของเรามากกว่า